ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเราเองนะคะ ก็จะมีผักนะคะ ทำไมผักไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ขอผักอีกหน่อยค่ะจะได้มาอวด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะจะเอามาอวด <laughs> ไม่ได้เอามากินจะเอามาอวด อันนี้นะคะ แล้วก็ปรุงนะคะ ใส่น้ำตาล ถั่วป่น พริกแนวดูพริก พริกนะคะ ว่าไม่สะใจต้องใส่อีกนะคะนี่นะคะ
แต่ เติมหมดหรือยัง
แล้วก็มี กะปิด้วยนะคะ แล้วก็ซอสนะคะ
หมกแซ่บไปได้
เจอแล้วนะคะเนี่ย
กินแล้วล่ะมันเอามาสู้
ของเด็ดนะคะ
เผ็ด
บ่ได้เด้อค่ะเด้อขาดไม่ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวพริกเสียบนี่ จะกินให้หมดเลยนะคะ
เฮารู้บ่แม่นเฮาสมัครเล่นอยู่
มาชมนะคะท่านผู้ชม เพื่อนนะคะเพื่อน แหนวพามากินดูนะคะ ดูนะคะก๋วยเตี๋ยวพริกเสียบนะคะเราปรุงใส่พริกเยอะมากนะคะ อือหือแนว ดูสีก่อนนะท่านผู้ชม เราเห็นพริกเสียบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกินคำนี้ให้ดูนะคะ เกลี้ยง หมดเหลือแต่น้ำด้วยทีนี้